สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 23 เมษายน 2564 พี่วินัยพาทุกคนมาเก็บน้ำผึ้งกันค่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือผึ้งโพรงที่เราได้ทำการล่อจากในป่ามาดูแลที่ใต้ต้นชมพู่ข้างบ้านของเราเองนะคะ
Wow!
ผึ้งที่เข้ามาอยู่จะสร้างน้ำผึ้งตลอดปี แต่พี่วินัยจะเก็บน้ำผึ้งเพียงปีละ1ครั้ง นั่นก็คือช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมเท่านั้นจ้า
Wow!
พี่ๆคนไหนสนใจน้ำผึ้งป่าแท้ 100% คัดคุณภาพ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะ วิธีการเก็บนะคะผู้ที่เก็บเองนะ เช่นพี่วินัยเนี่ยจะต้องสวมถุงมือแล้วก็หมวกป้องกันนะคะ ให้เรียบร้อย เสื้อผ้าจะต้องมิดชิดนะคะ เพื่อป้องกันผึ้งต่อยนั่นเองค่ะหลังจากเก็บน้ำผึ้งจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปิดกล่องไว้เหมือนเดิมค่ะสำหรับน้ำผึ้งที่คัดได้ เราก็จะเอาไปบรรจุใส่ขวดเพื่อจำหน่ายต่อไปนะคะ ยังไงมดก็ฝากติดตามผึ้งป่าไทยล้านนา M2S ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้มดด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ